ห้า นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ New SuzukiSwift Power You Up พบกับไอคอนชุดใหม่ นำโดย เอริก เดอะคิง คันโตนาและนักเตะ ยี่สิบ ยู ซี แอล รวมทั้งตำนานลูกหนังในอดีตที่คุณคิดถึง นำทัพโดย เดวิด เบ็คแฮม วันนี้ได้ที่ FIFA Online สี่ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสวนาเรื่องปีศาจแดงกับดูบอลกับแนทพร้อมลุ้นของรางวัลสไตล์เด็กผี และสนุกเร้าใจสไตล์คอบอลตัวจริง แอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ แอสไซ แนทดูบอลครับ ภาพซ้อมก่อนเกมพบ เอ ซี มิลานออกมาแล้วนะครับ ข่าวร้ายคือเราไม่เห็นมาคัส แรดฟอร์ด ดอนนี่ ฟันเดเบก เอดินสัน คาวานี่ ควนมาต้า และปอป็อกบา ซึ่งทั้งหมดนั้นมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับ โดยในรายของแรชฟอร์ดบาดเจ็บข้อเท้าอักเสบมาตั้งแต่เกมพบแมนซิตี้ และก็ลงน้ำหนักที่เท้าไม่ได้นะครับ ฟันเดเบกน่าเสียดายมากครับที่เขาบาดเจ็บในช่วงที่ป็อกบาลงสนามไม่ได้เหมือนกันขณะที่ในพรานเอดินสัน คาวานี่หายไปตั้งแต่เกมพบกับคริสตัลพาเลสและก็อาจจะต้องพลาดเกมนี้ไปอีกนัดหนึ่งครับเบื้องต้นโซชาคงต้อง rotation นักเตะในเกมนี้นะครับ เพราะว่ามีเกมพรีเมียร์ลีกกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดรออยู่ในช่วงคืนวันอาทิตย์ครับ หมายความว่านักเตะอย่างอเล็กซ์เตเลส เอริกบายี่อาจจะต้องสลับมาลงสนามนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นเนี่ย rotation ยากครับ เพราะว่าขนาดทีมลดลงอาจจะมีเนมันยามาติชลงสนามแทนเฟร็ดหรือว่าสกอตแม็กโทมิเนคนใดคนหนึ่งนะครับ ส่วนแดนบนครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสอาจจะได้ลงสนามต่อครับ เพราะว่าไม่มีใครเล่นตำแหน่งนี้ได้อีกแล้วนะฮะ โดยที่เมสันกรีนวูดอาจจะสลับมายืนริมเส้นขวาแดเนียลเจมส์ครับน่าจะได้ลงมาตัวจริงสองนัดติดต่อกันในตำแหน่งริมเส้นซ้ายนะครับ ส่วนหน้าเป้าเนี่ยไม่มีใครอื่นนอกจากอองโตนี่มาซิยาว เว้นแต่โซชาจะให้โอกาสอามัดเดียโลเล่นเป็นตัวจริงนะครับ ก็อาจจะสามารถพักมาซิยาวเจมส์หรือว่ากรีนวูดได้คนใดคนหนึ่ง แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า choice การเลือกอามัดเดียโลเป็นตัวจริงเนี่ยอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แม้ว่าแฟนบอลอย่างเราเนี่ยอยากจะเห็นในสูตรนี้ก็ตามนะครับ ส่วนมิลานตัวเจ็บเยอะจริงครับไม่ต้องเสี่ยงดวงคือพระเจ้าซลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับว่าจะฟิตทันเกมกลับบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมนี้ได้หรือเปล่า หลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวว่าฟิตไม่ทันแน่นะครับส่วนตัวหลักรายอื่นที่ลงไม่ได้แล้วก็เสียหายสำหรับมิลานครับน่าจะเป็นตัวหลักอย่างอิสมาเอลเบนเนเซอร์กองกลางห้องเครื่องคนสำคัญนะครับฮาคาน ชาลาโนลู playmaker ตัวทีมชาติตุรกี แล้วก็อันเต้เรบิชปีกตัวทีมชาติโครเอเชียนะครับแต่ว่าไฮไลท์คือดิโอโกดาโลอาจจะไม่ได้ลงสนามให้กับมิลานนะครับเจอต้นสังกัดที่แท้จริงอย่างยูไนเต็ดแต่ว่าอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสเตฟานโน ปิโอลีกุนซือมิลานก็อาจจะเลือกปีแอร์คาดูลูกองหลังดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปียืนเป็นฟูลแบ็กฝั่งขวาแทนนะครับทำให้สภาพทั้งสองทีมเนี่ยต้อง rotation ผู้เล่นกันค่อนข้างจะเยอะแล้วครับทีนี้ก็อยู่ที่นักเตะในสนามแล้วนะฮะว่าลงไปแล้วเนี่ยจะโชว์ฟอร์มได้ดีแค่ไหนและทีมไหนจะชิงความได้เปรียบจากนัดแรกเอาไว้ได้มากที่สุดครับไม่ว่าเสียงวิจารณ์จะเยอะเท่าไหร่ก็ตามนะครับแต่ว่ากัปตันแฮร์รี่แม็กควายยังสู้อยู่นะครับจากการให้สัมภาษณ์กับยูฟ่าแฮร์รี่ยังรู้สึกเป็นเกียรติเสมอที่ได้สวมปลอกแขนให้กับยูไนเต็ดครับแล้วก็ยังคงตั้งใจมากกับการพาทีมคว้าแชมป์รายการใหญ่ให้ได้ในอนาคตอันใกล้ครับแม็กควายยืนยันนะครับว่าเขามีคุณสมบัติที่ดีในแบบของตัวเขาเองในการเป็นผู้นำครับเขาสั่งการและกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมตลอดในห้องแต่งตัว ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นจุดที่แฟนบอลอาจจะไม่เห็นแต่แม็กควายยืนยันนะครับว่าเขาตั้งใจทำมันจริงๆครับและตัวเขาเองก็ยืนยันนะครับว่าโซชามีด้านมืดหรือว่าด้านโหดอยู่จริงๆแม้ว่าตัวโอเล่เนี่ยภายนอกอาจจะดูเป็นคนที่ยิ้มแย้มแล้วก็ไม่ค่อยมีมาดดุดันเท่าไหร่หรือเป็นคนที่ดูใจเย็นแล้วก็เข้าอกเข้าใจนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่โอเล่รู้สึกว่าเขาจำเป็นต้องออกลูกโหดเนี่ยเขาก็ต้องทำเพื่อการปกครองลูกทีมครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยโซชาก็เป็นคนที่เปิดรับนะครับแม็กควายสามารถจะเสนอแนวคิดต่างๆให้โอเล่ได้เช่นเดียวกับนักเตะคนอื่นในห้องแต่งตัวครับทำให้ทุกอย่างเนี่ยมาดูเป็นปึกแผ่นแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวทุกคนมุ่งมั่นจะพัฒนาไปด้วยกันและกัปตันแฮร์รี่ก็สามารถยืนยันได้นะครับว่าสโมสรได้มีทิศทางที่ดีขึ้นกว่าสองปีแรกที่เขาเพิ่งย้ายมาใหม่ๆครับส่วนเป้าหมายในฤดูกาลนี้คือการเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดต่อจากนี้ครับสำหรับการเป็นอันดับสองเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่ามันน่าผิดหวังแต่ก่อนหน้านี้ผู้สันทัดกรณีหลายคนก็มองว่ายูไนเต็ดเนี่ยไม่น่าติด top four ได้ด้วยซ้ำนะครับแต่วันนี้ทีมเป็นรองเพียงแค่แมนซิตี้เพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเราเองเนี่ยก็เริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้นและก็เริ่มมีฟอร์มที่สม่ำเสมอขึ้นนะครับสิ่งสำคัญในตอนนี้ก็คือต้องพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องไปทั้งทีมเท่าที่สามารถจะทำได้นั่นเองครับ เรื่องอนาคตของเอเดนสัน คาวานี่ท้ายที่สุดนะครับสื่อหลักของอังกฤษรวมถึงฟาบริโซ โรมาโนเริ่มจะเล่นประเด็นนี้แล้วนะครับน้ำหนักของข่าวที่มากขึ้นเกิดจากคุณพ่อหลุยส์คาวานี่ที่ให้สัมภาษณ์กับ ที วาย ซี Sport สื่อในอาร์เจนตินานะครับว่าคาวานี่รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่กับการปรับตัวในอังกฤษแล้วก็อยากจะย้ายไปเล่นที่โบคาจูเนียร์ซึ่งถือเป็นการย้ายกลับสู่ดินแดนอเมริกาใต้บ้านเกิดนะครับซึ่งเขาสามารถจะขับรถกลับไปเจอครอบครัวที่อุรุกวัยได้ง่ายกว่าซึ่งตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าว Tier หนึ่งออกมายืนยันนะครับว่าความสนใจของโบคาจูเนียร์นั้นเป็นความจริงครับโดยที่ดักเกอร์เนี่ยเปิดเผยเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าข่าวการหากองหน้าตัวใหม่ที่ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าอาจจะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของคาวานี่ครับเพราะแม้ว่าเขาจะมีอายุ สามสิบสี่ ปีย่าง สามสิบห้า ปีในฤดูกาลหน้าเนี่ยแต่เขาก็ต้องการการลงสนามต่อเนื่องด้วยเช่นกันนะครับนอกจากนี้ครับคาวานี่ยังไม่พอใจ เอฟ เอ ของอังกฤษนะครับที่ไปลงโทษแบนเขาจากกรณีตีความการหยอกล้อกับเพื่อนในสื่อโซเชียลเป็นการเหยียดผิวนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องภาษาซึ่งเขาพูดอังกฤษไม่ค่อยคล่องแล้วก็มาตรการการล็อกดาวน์ในอังกฤษก็ทำให้เขาเนี่ยปรับตัวที่แมนเชสเตอร์ยากขึ้นไปอีกด้วยนะครับด้วยผลทั้งหมดครับทำให้คาวานี่อาจจะพิจารณาข้อเสนอของโบคาจูเนียร์สอย่างไรก็ตามครับยูไนเต็ดยังมีออปชั่นที่จะต่อสัญญากับคาวานี่ออกไปอีกหนึ่งปีซึ่งเป็นสิทธิ์ของสโมสรในการใช้ออปชั่นนะครับแต่ว่าโดยมารยาทแล้วเนี่ยสโมสรก็ควรจะคุยกับตัวนักเตะให้เรียบร้อยก่อนจึงค่อยใช้ออปชั่นครับและล่าสุดนะครับเมื่อช่วงเช้ามืดวันพุธตามเวลาบ้านเราคาวานี่ก็โพสต์ภาพแล้วก็พิมพ์ข้อความเป็นภาษาสเปนนะครับว่าภูมิใจที่ได้สวมเสื้อของยูไนเต็ดและก็ตามมาด้วยรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าว Tier หนึ่งที่ว่าสโมสรจะพูดคุยกับคาวานี่เกี่ยวกับการตัดสินใจขั้นสุดท้ายและก็น่าจะได้ข้อสรุปในเวลาอันใกล้นี้แหละครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยคาวานี่จะได้ย้ายไปเล่นให้กับโบคาจูเนียร์สหรือว่าจะต่อสัญญากับยูไนเต็ดออกไปกันแน่ครับ ส่วนตัวแทนระดับดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ที่เมื่อคืนวันอังคารในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเซบีย่าก็ยิงไปอีก สอง ประตูนะครับ ยังมีรายงานจากหลายสื่ออาทิราฟเอลเฮอร์นิกสไตน์ผู้สื่อข่าว tier สองจาก The Athletic ที่บอกว่ามีเพียง เปแอสเช แมนซิตี้ แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นนะครับ ที่มีกำลังเงินพอที่จะซื้อฮาแลนด์ไปได้ในซัมเมอร์นี้ โดย ทู สปอร์เทนสื่อนอร์เวย์เสริมข้อมูลนะครับว่าค่าตัวของฮาแลนด์ในซัมเมอร์นี้น่าจะอยู่ที่ราว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร ส่วนค่าฉีกสัญญาเรท เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร จะบังคับใช้ในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ในมุมผมเองเนี่ยยังไงแล้วยูไนเต็ดคือเต็งอันดับต้นๆติดหนึ่งในสามแน่นอนกับการคว้าตัวฮาแลนด์และจากคลิป ห้า นาทีปีศาจแดงเมื่อวันอังคารที่ เก้า มีนาคมนะครับ ผมก็ยังยืนยันว่าผมเห็นด้วยกับดีทมาฮามันอดีตนักเตะแมนซิตี้ที่ว่าอย่างน้อยที่ยูไนเต็ดเนี่ยฮาแลนด์จะมีตัวตนในทีมได้เป็นนักเตะคนสำคัญได้ใช้สปีดต้นและก็เป็นจุดศูนย์กลางของทีมครับและที่สำคัญคือได้ทำงานกับโซชา แต่นั่นจะเพียงพอต่อการทำให้เขาเลือกยูไนเต็ดหรือไม่เนี่ยทุกอย่างก็อยู่ที่ตัวฮาแลนด์เองแล้วล่ะครับ ปิดท้ายที่กระแสข่าวล่าสุดจาก Daily Mail สื่อ tier สี่ที่ระบุว่ายูไนเต็ดให้ความสนใจคริสเตียนพูลิซิชสตาร์เชลซีที่ไม่ได้โอกาสลงสนามมากนักในยุคของโทมัสทูเคิลครับโดยที่ลงเล่นไปเพียงแค่ แปด เกมในยุคของผู้จัดการทีมคนใหม่เขาย้ายจากดอร์ทมุนด์มาเล่นให้กับเชลซีเมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วยราคาค่าตัว ห้าสิบแปด ล้านปอนด์ แล้วก็เป็นตัวริมเส้นที่เลี้ยงบอลทะลุทะลวงได้ดีคนหนึ่งนะครับ และก็เหมาะกับระบบ Counter Attack ของยูไนเต็ดครับ เพราะมีสปีดต้น และก็มีสมองฟุตบอลที่ดี อย่างไรก็ตามนะครับ การที่เชลซีมีตัวเลือกเยอะในแดนบนเนี่ย ก็ทำให้พูลิซิชเหนื่อยในการแย่งตำแหน่งตัวจริงในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยยูไนเต็ดยังต้องสู้กับลิเวอร์พูลและก็บาเยิร์นมิวนิกในการลุ้นแย่งตัวปีกชาวอเมริกันรายนี้ แฟนเพจคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องของคาวานี่ฮาแลนด์และก็พูลิซิชคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนกันเยอะๆครับ ครอบครัวเราจะได้มีความเห็นที่หลากหลายในด้านฟุตบอล และเป็นชุมชนยูไนเต็ดที่อบอุ่นกันต่อไปนานๆนะครับ อย่าลืมว่าเรายังมีกิจกรรมจัดกันอย่างต่อเนื่องถ้าไม่อยากพลาดครับ แอดไลน์เข้ามาเลยครับที่ แอดไซน์ นัดดูบอล แอดมาคุยกับผมส่วนตัวได้เลยนะครับ ส่วนใครอยากรู้จักเพื่อนใหม่ในกลุ่ม Open Chat ใหม่ Tier วัน Club Open Chat พูดคุยเองในหมู่แฟนบอลปีศาจแดง ผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้กดไปแอดเข้ากลุ่มกันได้นะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life และ FIFA Online สี่